ไงครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันแล้วครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
ทุกการคบหากันอย่างเงี้ยครับมันก็มีเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันอยู่แล้วครับแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความคิดที่เราไม่ตรงกันมากกว่าแล้วเราก็ตัดสินใจกันดีแล้วคุยกันดีแล้วอะครับแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันถ้ามันไม่ไปอย่างที่เราหวังไว้อย่างเงี้ย เราก็แค่ไปต่อแล้วก็ให้เกียรติกันครับ
กันแค่นี้
จริงๆแล้วผมกับเขาแบบมีปัญหากันน้อยมากครับแต่เวลาแบบมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ว่า
อืม
มันก็อาจจะเป็นที่ตัวผมที่แบบบางครั้งผมก็อาจจะไม่ได้แก้มันหรือว่า ผมอาจจะปล่อยผ่านบางเรื่องหรือว่าบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราคุยกันแล้วเราควรจะเป็นแบบนั้นแต่เราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นกันอย่างเงี้ยครับซึ่งมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับพี่ผมความรู้สึกผมรู้สึกว่าแบบ มันก็คือเรื่องของคนที่ที่ศึกษากันแล้วก็ดีต่อกันจริงๆครับ
มันเป็นปัญหาสะสม
อันนี้หยุดความสัมพันธ์มานานยังครับผม
เอ่อประมาณน่าจะเดือนหนึ่งเดือนเดือนกว่าๆได้แล้วครับเดือนกว่า ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วครับ
ใครเป็นคนเริ่มก่อนอะที่แบบว่ามาคุยกันเรื่องนี้เถอะว่ามัน
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนที่ ที่เป็นผู้ใหญ่มากคนหนึ่งนะครับหมายถึงว่าเขาแบกทุกอย่างในในชีวิตได้ดีมากเขา handle มันได้ดีมากจนทำให้เขาโตกว่าวัยเขาอะครับ
อืม
แล้วการที่เราจะมีความมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยเราได้คุยกันมาเรื่อยๆเลยครับว่าเอ้ยเราเราจะหาทางออกกันยังไงดีหรือว่าเราจะแก้มันยังไงดีเพื่อให้ ให้เรามีความสุขในขึ้นในทุกๆวันอย่างเงี้ยครับใช่แต่ถ้าวันหนึ่งมันอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเรา
อืม
ถ้าเรา ทำมันไม่ได้
อืม
จริงๆอะครับเราก็ต้องยอมยอมอะครับ
อืมจริงๆคนที่แบบจุดประกายในการแบบว่าเฮ้ยขอถอยดีกว่ามันเป็นเราหรือว่าเป็นทางน้องเขาอะครับ
ใช่ จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราสองคนคุยกันจริงๆนะครับเรานั่งจับเข่าคุยกันตลอดในเรื่องความสัมพันธ์ว่าแบบเออแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาจะทำยังไงถ้าเป็นอย่างนี้เราเราจะโอเคกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ผมเริ่มต้นด้วยความจริงใจกับน้องแล้วน้องก็จริงใจกับผมมากครับผมก็ต้องขอบคุณน้องจริงๆในเรื่องนี้แล้วก็ เคารพการตัดสินใจกันครับ
อย่างตอนที่ตัดสินใจตอนนั้นคือเรา hurt แค่ไหนอะคะแม็ก
ก็ก็ hurt ครับ
เออแต่ว่าเราแบบคือในโซเชียลเราค่อนข้างแบบไม่ได้แสดงออกอะไรเลยอะไรอย่างงี้
ครับ ใช่ครับก็ทำงานครับพี่ตอนนี้ก็ทำงานหนักทุกวันเลยครับแบบ
อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆก็ต้องใช้ชีวิตอะนะพี่ครับประมาณนั้นครับ
เออ
แล้ววันนี้ถ้าเลิกกันแล้วสถานะคืออะไรเป็นเพื่อน
พี่เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันตอนนี้ก็ยังคุยกันได้ครับ
ก็
อืม
แล้วก็ยังคุยกันอยู่
ก็ยังคุยกันอยู่
ใช่ครับยังคุยกันอยู่ยังติดต่อกันอยู่ผมก็ยังคุยกับเมฆได้คุยกับทุกคนในบ้านเขาได้ครับเพราะว่าผมผมมั่นใจว่าผมผมแบบ
อืมอืม
ผมจริงใจผมไม่เคยทำอะไรที่ผมมั่นใจว่าผม
อืม
ผมก็ตั้งใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกันแต่คือ ถ้าวันหนึ่งมันอย่างที่ผมบอกก็คือ ผมไม่อยากไปปิดโอกาสให้ให้กับน้องโดยการที่แบบผมยังเป็นเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ
อืมอืม เรามีความลำบากใจไหมเพราะว่าเราเองก็สนิทกับทางเมฆเขาเป็นเพื่อนกับ
เมฆ
ครับ
เมฆแล้วมุกเขาเป็นน้องสาวเมฆแล้วเราเหมือนแบบเหมือนไป
ครับ
hurt ทำให้น้องสาวเขา hurt เลย
จริงๆ เมฆ ผมผมมั่นใจว่าเมฆ ผมทำสิ่งที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมาผมดูแลน้องของเพื่อนผมคนนี้ดีมากๆผมมั่นใจว่าผมผมดูแลเขาแล้วเขาก็ดูแลผมดีมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเมฆเห็นตลอดว่าเราพยายามกันแล้วแต่มันก็แค่แบบ
อืม อืม
มันไม่เป็นอย่างที่เราหวังกันไว้อะครับพี่ก็แค่นั้นแล้วเมฆก็ยังทักมาหาผมว่าคิดแบบคิดถึงมึงนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าก็ยังคุยกันได้นะอะไรเงี้ยแล้วผมก็ยังโอเคแบบเมฆมีอะไรโทรหากันได้ตลอดนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 มีอธิบายให้เนตฟังไหมว่าเอ้ยเรื่องราวรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย่
เอ อผมไม่แทบจะไม่พูดกับใครเลยครับเรื่องพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผมกับน้องคุยกันสองคนแล้วก็เรา เราพยายามปรับกันจริงๆอะครับใช่ๆแล้วผมก็ไม่ไม่อยากไปพูดว่าแบบเอ้ยไปปรึกษาว่า
อืม
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เหมือนบางครั้งเราอาจจะไม่ให้ไม่ให้เกียรติน้องเขาหรือเปล่าว่าการที่เราไป
อืม
พูดอะไรไม่ดีหรือว่าเอาเรื่องของที่เขาอาจจะเป็นอยากให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเราอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของผมสองคนเนี่ยครับ
ถอยมากันคนละก้าวอย่างนี้แล้วมันมีโอกาสที่จะ
แค่นั้นเอง
กลับมาเหมือนอีกรอบไหม
เอ่อผมมองว่าผมไม่ผมผมไม่รู้ว่าในอนาคตอะเราสองคนจะโตกันอีกขนาดไหนอะครับเพราะว่า มัน สามปีต่อจากเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ผมที่คิดแบบนี้แล้วก็ได้หรือน้องเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้แล้วเหมือนกันก็ได้ถ้าตอนนั้นเรามาเจอกันแล้วแล้วมันยังใช่อยู่ผมก็พร้อมเหมือนกันครับแต่ถ้าตอนนี้คือถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วแล้วเราตัดสินใจกันดีแล้วแล้วเราให้เกียรติกันจริงๆแล้ว
อืม
ผมว่าก็อยากให้เขามีความสุขที่สุดครับ
แม็กได้ได้คุยกับน้องมาเพราะเหมือนแบบอย่างในโซเชียลหรืออะไรเงี้ยเหมือนน้องเขาค่อนข้างแบบ
ครับ
sad มากอะไรอย่างเงี้ยกับการแบบความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือมันมันก็ มันก็เศร้าแหละครับพี่เพราะว่าเพราะมันมีแต่สิ่งดีๆตลอดเลยครับให้กันแล้วผมรู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนเอาใจใส่ผมมากๆอะครับ
อืม
ผมก็ดีใจนะครับผมก็ยังมองกลับไปว่าเขาก็คือความสดใสครั้งหนึ่งในชีวิตผมที่มันดีมากๆครับ
ทุกวันนี้แม็กยังกล้าแบบพูดได้เต็มปากไหมว่ายังรักเขาอยู่
อืม
ก็ก็ก็รักครับ
ยังเป็นห่วงเขา
อืม
เป็นห่วงและหวังดีกับเขาเสมอครับอันนี้มั่นใจมากๆครับ
เหมือนหลายคนก็เสียดายความสัมพันธ์เพราะว่าตอนแรกเหมือนแบบไปด้วยกันดีมากหวานมากอะไรเงี้ยแล้วหลังๆมันก็เริ่มดูซาซาไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้ซานะครับมันก็แค่เราไม่ได้ลงอะไรให้กันแบบให้เห็นเพราะว่าเราก็อยาก เราตกลงกันแล้วตั้งแต่แรกครับว่าเราเราเราจะ ดูแลกันแบบนี้
อืม
ครับ
จริงๆระยะความสัมพันธ์ปีกว่าๆมันยังมีอะไรค้างคาที่มันจะต้องแบบทำด้วยกันหรือเราเคยวางแผนร่วมกันอะไรไว้อย่างนี้ไหมคะแม็ก
เออจริงๆแล้วเราตัดสินใจ ในในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยครับเราตัดสินใจร่วมกันในหลายๆเรื่องแต่บางเรื่องน้องเขาเก่งมากๆจนที่ผมไม่สามารถไปตัดสินใจแทนน้องเขาได้เลยใช่ครับผมก็จะให้เกียรติเขาแล้วก็ต่างคนต่างทำงานกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ใช่ครับ
อย่างหลายคนเรื่องสุขภาพจิตนิดนึงแล้วกันเพราะเหมือนแบบเราน่าจะรู้ว่าน้องเขามี
ครับ
แบบ
ครับ
มีอาการด้านนี้อยู่อะไรเงี้ยเราแบบมีความแบบว่าเช็คกับเมฆหรือใดๆไหมว่าน้องเขาเครียดถึงขั้นต้องไปพบคุณหมอเพิ่มไหมหรือยังไงอะไรเงี้ย
ครับ อ่า น้องเขาเป็นคนเข้มแข็งขึ้นแล้วครับ ผมมั่นใจว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเขาโชว์ด้านนั้นออกมาเยอะมากเขาสู้กับอะไรที่มันแบบ มันน่ากลัวในชีวิตเขาอะเขาฝ่ามาได้ทุกเรื่องแล้วแล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็จะฝ่าได้ทุกๆเรื่องครับ
อยากส่งกำลังใจอะไรให้ไหมคะในฐานะแบบคนแบบเคยแบบหวังดีต่อกันอะไร
ครับทุกวันนี้ก็ยังหวังดีอยู่ครับพี่ก็ก็อยากให้มีความสุขมากๆแล้วก็ อ่า <laughs> ก็ดีใจที่ อ้ายดีใจครับ ดีใจที่ได้รู้จักกัน แล้วก็
ไม่ไม่โกรธกันเนาะ
ไม่ไม่เลยครับไม่มีครับ
กับแฟนคลับแล้วคะแม่ค้าหลายคนเขาก็เป็นห่วงเราทั้งคู่แหละสภาพจิตใจทั้งคู่มันเลิกกันไม่มีใครรู้สึกดีหรอกเนาะมันก็แบบห่วงทั้งคู่แล้วตัวเราเองอะไรเงี้ยอยากบอกอะไรกับแฟนคลับไหมคะลูก
ครับ ครับ ครับแต่ก็ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็ ยังอยู่ตรงนี้ให้แฟนคลับเสมอแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นห่วงแล้วก็ แล้วก็รักแม็กจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับบ้านหนูมุกด้วยที่เข้าใจ ครับมัน ตัวนี้ก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันแน่นอนครับ
อืมเรื่องนั้นกันเห็นแบบ เราค่อนข้างทั้งคู่เดินโดนเรื่องหนักอย่างตัวแม็กเองก็มีความเรื่องความสูญเสียด้วย ก่อนหน้านี้ในช่วงที่ผ่านมาต่อเนื่องเลยตอนนี้มัน
ใช่ครับ ต่อเนื่องเลย
มันยิ่งทำให้เราหนักกว่าเดิมไหมหรือว่าตอนนี้มันสามารถโตดีขึ้นแล้ว
มันมันดีขึ้นในทุกวันครับพี่ มันก็มีวันที่หนักและวันที่เบาแต่วันทุกวันมันก็เป็นวันที่ผมพยายามหาความสุขให้กับชีวิตตัวเอง ใช่ผมก็
ใช้คำนี้ได้ไหม
ผม
ก็แค่ใช้ชีวิตไป
ผมยังไม่ได้อยากมีใครหรืออะไรแบบไม่อยากไม่ใช่ว่า move on
อันนี้มันคืออัน นี้มันแผลสดหรือมันแผล
มันเพิ่งเดือนกว่า
คือก็มันก็เพิ่งเดือนกว่าครับแล้วผมก็รู้สึกว่าผมยังไม่พร้อมกับอะไรแบบนี้ตอนนี้ครับ
ยังไม่มูฟนะ
อืม
ใช่
ยัง <laughs> ยังไม่มูฟนะ
ใช้เวลาก่อนเนาะ
<laughs> ใช้เวลาใช้เวลาทำงานครับทำงานดีกว่าครับ
อ่า โอเค
ครับ
ขอบคุณครับลูก
โอเคครับ
ขอบคุณคุณพี่ทุกคนนะครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตครับพี่แม็ก